แต่ละวันพวกเราทำอะไรไปดู
แต่ละวันพวกเราทำอะไรไปดู
หน้าหนาวไม่อยากตื่นก็ต้องตื่น เก็บที่นอนแล้วไปอาบน้ำ ใช่ค่ะ ไปอาบน้ำ
แบบนี้หนูไม่อาบแล้วนะ
โอ้โห พ่อ
ถึงเวลาก็ทำงาน ถ่ายละครสั้นฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะ อากาศหนาวๆพ่อเสิร์ฟชาร้อน ถ่ายกันจนถึงหกโมง ตกเย็นพ่อก็ไปแต่งตัว เพราะลูกๆจะพาไปกินอาหารทะเลที่ท่าเรืออาหารทะเล นั่งรอไม่นาน อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วจ้า บอกเลยว่าน่ากินมากๆ ปลาต้มผักกาดดองจานโคตรใหญ่คุ้มแค่ร้อยเก้าเก้า
อร่อย ส่วนสี่จานเนี้ย เอสั่งเป็นชุดเซ็ตแค่หกแปดแปด อิ่มทั้งครอบครัว เมนูนี้พ่อให้สิบคะแนนเต็ม ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊ว ปลาสด เนื้อปลานุ่มแทบจะละลายในปาก หอมซีอิ๊วสุดๆ
เต้าหู้หมาโผของโปรดซินนี่
เต้าหู้นุ่มๆ เผ็ดชาลิ้นเบาๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ฟินมากๆ ซี่โครงนึ่งเต้าซี่ นุ่มกำลังดี รสชาติกลมกล่อม เค็มนำหวานตาม อันเนี้ยถูกใจเอ๊สุดๆเลยค่ะ
กิน
คู่กับกะหล่ำผัดกระเทียม หอมกระทะเข้ากันสุดๆ นี่แค่น้ำจิ้มนะทุกคน เพราะว่าอาหารที่เนี่ยเขามีให้เลือกมากกว่าร้อยเมนู ส่วนเคล็ดลับความอร่อยเขาก็คือ ความสดใหม่ของวัตถุดิบ สดไม่สดก็ดูกันเอาเองนะทุกคน ใครที่ชอบทานของอร่อยหรือว่าอยากมากินข้าวกับครอบครัว เอ๊แนะนำที่นี่เลย